สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือช่องพ่อหลอดระเบิด Official ครับผม
ฝากฝากไปถึง ทั้งผู้ชมทั้งตัวยูทูบเบอร์
ครับผม บรรยากาศหลังเวทีครับทุกคนต่างก็ดีใจ
คนนั่นแหละทั้งการตั้งทั้งการตั้งข้อคอนเทนต์เนาะ
ครับผมดีใจกับน้องอุ๋งอิง
บางคนกับ ตั้ง
ดีใจกับ
หัวข้อคอนเทนต์หาตัวมาลง
บอสโจ ครับผมที่
หาการอันนี้
ประสบความสำเร็จขึ้นมายืนหนึ่งในช่อง YouTube
คือบางคนเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ทัวร์มาลงแต่ เขาก็ตั้งคอนเทนต์เพียงแค่
ครับผมกับงานเพลง
เขาอยากจะดูคนก็มาดู
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนม่อแม่นอายครับนี่ก็
ก็มาดูเฉยๆพอหัวข้อมูลจริงๆมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
ครับ เป็นความประทับใจเป็นความภาคภูมิใจครับกับผู้นำทีมงานครับผมเอ่อหัวใจของวงครับได้รับความเมตตาได้รับความนิยมครับจากผู้คนครับ ดีใจร้ายครับผมดีใจร้ายดีใจร้าย ครับ เอ่อ
เอาทางมาเลยบอบินชลบุรีระยองไงเนาะพี่น้องอีสานมันเท่าแล้วกันหญิงแท้ชายแท้มาใส่แรงงานเนี่ยเนาะ
นั่น
เล่นตลาดเบาแรงงานผู้สาวโรงงาน
ว่า ปีปีใหม่ยังสิคักเด้
ปีใหม่เนาะ
ปีใหม่พ่อนี่ยอดไหลบักคักเลยล่ะปีใหม่นี่ว้ายเขา
สาธุอยู่ดีมีแห้งไงเด้อฝากพี่น้องเอาไปร้องเอาไปเต้ยครับรถแห่ฟรีลิขสิทธิ์น้องได้ไม่เก็บลิขสิทธิ์แต่ว่ายูทูบไปนี่ผู้ใดถือแดงถือเขียวเอียงถือแดงก็ขึ้นทรงมาผมกดให้นะครับบริษัทกดให้
cover cover พี่น้องคะ
ตอนนี้เรามีหลังบ้านดูแลเห็นว่ามันก็เลย ไหลเห็นเลยถ้าจำได้เพลงยิงเห็นป่ะ นั่งฟันอาหารเห็นป่ะถือบล็อกหักสาวก็แม่ถือบล็อกเห็นป่ะเฮ่กันมือเดียวหลังจากมือจะมายอดไม่ไปเลยแต่ตัวนี้ดูจากเพลงยิงเห็นป่ะไหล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 เลยเพลงว่าโจกันคาดว่าสิไปกันแล้วก็เพลงซีเก๋เพลงล้านวิวเลยนี่
ร้านวิวแล้ววันนี้วันนี้ร้านวิวแล้วนะคะ
ล้านวิวแล้ว ล้านวิวแล้วซีเก๋เพลง
เอฟซีบอกอยู่เด้หมดเช้า
แล้วเจอกันในต่อไปค่ะอันนี้บอโจแล้วบอกเรื่องนี้อย่าง
เอาเขาพูดเลยเลยครับยี่สิบห้า ลำยองน้องยินฮาวยี่สิบแปดเพชรสารัตน์ประธานโจยมนินทร์พุ่นแล้ว
แล้วบอกเรื่องยอดวิว เรื่องยอดวิวไหมล่ะ
ยี่สิบเก้าแมนมณีวัน
แล้วก็บอกเรื่องลิขสิทธิ์แมันบอกค่ะแม่
รางวัลเนี่ยพ่อ
แมน
อะไรก็
รางวัลรางวัล
อ๋อบอโจกำลังพูดเรื่องยอดวิวเพลงกับเรื่องลิขสิทธิ์เพลงต่าง
ที่พ่อล่ะเก็บขวดละได้บ่
เอาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงบอลกับอุ๋งอิง
ป๊อปแป๊บมาเท่าไหร่ก็ป๊อปแป๊บเอาไว้เท่าไหร่ก็
พันหนึ่ง
หนึ่งพันบาทป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บก้อนหมู
พันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่ง
ๆบอกเรื่องลิขสิทธิ์เพลง
แต่ว่าเพื่อนกับสิมีเพื่อนหน่อยเพื่อนกับเด็กหัวหน้าเพื่อนอะไรคิด
พยุทธ์เดี๋ยวก่อนพยุทธ์เท่าไหร่ก่อน
พอยศ
พยุทธ์
ยี่สิบบาท
กำลังสิบาพนักฟังฟังฟังลูกนะพาเจ้าบาทครับ
ยี่สิบบาท
ห้าร้อยค่ะห้าร้อย ห้าร้อยได้บ่
ฮะ
ห้าร้อยได้บ่
การแล้วแต่มันเหมาะสมเหมาะสมควรสมหน้าตามาล่ะลูกนะ ห้าร้อยพนะมันสมหน้าสม
นี่ล่ะนี่ล่ะมองอกไหล
แม่ว่าทางแล้ว
แหมหนาได้ด้วยนึงแหม
นานน้อยๆนึงแหม ปีหน้า อุ้ยนุ่นทานนั้นเป็นนักเอกหน่อยเอากูละร้อยจะไปสันเอา
กูละร้อยเอาไปเศร้าแม่เอาไปเศร้าใหญ่ใหญ่ถามพอดูเขาไปเก็บขวดอาหารเขาได้แค่บาท เขาเขาบอก cover ดอกเขาเขาบอกยิงแต่ว่าเขาอยากไปเก็บขวด
เป็นความภาคภูมิใจครับวันนี้หลังเวทีครับ
ห้าร้อยนี่ครับ
เอ่อว่าว่าจะเป็นหัวหน้าว่าว่าจะเป็นลูกวงครับ
เออนั่น
ต่างกับชื่นชอบครับผมมีความประทับใจมากเลย
ถ้าเกิดอันนี้เออแม่แม่ลูกนะคะให้ห้าร้อย
ก็ ดีใจครับดีใจกับผู้นำครับผม ดีใจกับผู้นำทั้งสอง ครับ
ขอเป็นผู้ว่ายังการหนึ่ง
ยังใส่น้องแบบนี้เลยสิ
มัน
ตายแล้ว
บาดยังใส่เนาะ
หมด
ต้อง
เครียด
เวลาแล้ว
เครียดให้ห้องว่าห้องให้หาร้อยแล้วยัง
ไม่ ไม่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 ต่อไม่ต้องนั่งเก้าอี้นะเมื่อเมื่อคืนได้ยินไหมเมื่อคืนว่าไง
ถ้าไม่มีโต๊ะแถลงการเขาจะไม่สัมภาษณ์
เมื่อคืนว่าไง อ่า
อ๋อถ้าไม่มีโต๊ะ
ตอนนี้มีเก้าอี้จะไม่ให้สัมภาษณ์แล้วนะ
โอ้จับจับเชิญนั่งก่อนนะคะ
อ่า
เอาว่ามีไหม
เชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อน
พักผ่อนแล้วพอได้แล้วยูทูบ
ผู้จัดการมีเวลาจำกัด
สุดยอดไหม
อ่า ไฟครับไฟครับ
เดี๋ยวนี้โอ้
ไฟไฟไฟจัดโต๊ะหน่อยไฟ
เดี๋ยวนี้มีการจำกัดเขาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เออโอ้ย บาด
อันนั้นแต่ตะกี้มีบานทางไหนได้บักม่วงเนาะเออ
อุ้ยเงิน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 ตาเงี้ย
วันนี้พ่อมีบาดคิ้วมาไล่บักหลายเลยเออ
พ่อพ่อจ๋าพ่อ
โอ้ยคักเลย
แม่ที่บาทจ้าพ่อ
แม่มืออื่นเนี่ยทายอีกว่าเนาะบอกเลยบัดนี้
ฮะ
เออ เนาะบอกเลย กูแล้วแถลงป้ายแถลงการ
เต้
อันอันอันนี้มาอะไร
ปาดมาแรงยืน <laughs> มาแรง
ขออนุญาตพักผ่อน
ยืนหนึ่ง
เหลือเหลืออีกห้านาทีค่ะท่าน
เออนั่น ว่าแล้วตัว
คุยผู้จัดการเลยครับเดี๋ยวผู้จัดการก่อน
มี
เออเออโอเคครับเราเราต้องฟังผู้จัดการนะครับเราต้องฟังผู้จัดการ
สัมภาษณ์ผู้จัดการได้เลย
อ๋อ
ครับผม
ผู้จัดการจะตายอยู่แล้วค่ะ
อ่าผู้จัดการเป็นไงบ้างครับ
ค่ะทางนั้นแหละค่ะ
ผู้จัดการเป็นไงบ้างครับ
ผู้จัดการเริ่มหน้าเฉียวแล้ว
ปวดไหล่แล้วแห้งเลย
เป็นยังไงคะ
แบกสุดไหลไหมครับ
แบกสุดไร
แบกชุดอะไรเอ็นเข้าเปี้ยงเลยเหรอ
แบกชุดจนเอ็นเขาเกี้ยง
แบกสุดไหล
สุดเออ
สุดหลายสุดเยอะ
ไอสัมผัสผู้จัดการนะคะมาเมาอีหลีหรือเมาอีเหลนค่ะอยู่ในคลิป
ครับผม
อยู่ใส่เขาท่านเห็นแม่คลิปผู้ใดวะ
เมื่อคือเมื่อคืนเนี่ยจะเนี่ยิ
โอ้จะต้องเบิ้งส
คลิปไอ้เสียนนท์เอาลงบอก
เมื่อคืน
โอ้ยลงเบิดแล้วเนาะ
หัวซักหัวขวมมาสั่น
ฮะ
โจลงอยู่ในกลุ่มหมอลำ
อ่า
กลุ่มไหน
เพลงนี้ติดหมอลำ
ไอ้คือไม่เห็นวะ
ติดแล้ว
หมอลำบอกหมอลำ
โอ้ยหาวาเนาะ
ลำเพื่อนบอก
พี่น้องคะ
เรื่องงูหญิงแม่
จอดกันค่ะ จุ๊บ เพลงเข้าแม่
<laughs>
โอ้ยลำไย
ผู้จัดการว่าเห็นว่าเห็นเจ้าของเมาตัวนี้นี่
ว่าได้เห็น
ลำไยหรือบ่คอ ลำไย
แสดงได้เหรอ
มันสิเมาหมดทุกคนที่ไทยเมื่อคืนนี่ เจ้าต้องไล่ต้องเบิ้งมาเรื่อยๆ คอยกระสงสัยเอ๊ะเมาเหล้าหรือเมาเก่าท่านเนี่ย
ก็สิทำงานหนักแล้วบัดนี้เนาะ ด้วยกันเนาะ
ควันบอกมาวะ
แต่ว่า
มันไปเรื่อยๆ
ไอ้ฮอตเมาบ่คือ
ก็
เบิ่งอยู่เมื่อแต่ว่าคือบ่เห็นจากวางว่ะ
ฮอตฮอตบ่คือฮอตนั่นฮอตเป็นเลน
ที่พ่อน่ะคือ
อ่ะ
ว่าคือ
<laughs> โอ้ยอุตส่าห์ย่องหัวอย่างดีเนาะ
ว่าว่าครับบ่หยุดน่ะคือเมา เมาเมา
แต่ว่าเขาเมาเหล้า
การแล้วบ่ คือกัน
อ่า
เดี๋ยวไปผู้จัดการ
ปวดเห็นเจ้าของไปบัดนี้นี่
ฮอตก็เห็นนี่
โอ้ยเขาลงกลุ่มแต่มื้อเช้านี่ได้ทันเอ้ย
นั่นล่ะ
<laughs> เมาเหล้าหรือเมาเก่าซะเนี่ย
มามาเหรอมาได้อื่น
ตะกี้กับที่หนึ่งแล้วตะกี้
ที่หนึ่งนี่คือหยัง
เดี๋ยวนี้กับที่หนึ่งอ่ะ
เล่นฉากเมาหน่อยตะกี้ที่ระเบียบเนาะ
ใหญ่
เรื่องเอาว่ากันละวันเนี่ย
สวัสดีค่ะพ่อ
สาวปันปันครับปันปัน
ขาวเดี๋ยวเสื้อขาวเสื้อขาว
โอ้ยใช่แล้ว
มันกำลังอยู่ให้พี่น้องกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวขึ้นไป
เล่นไปใช่แล้ว
ไปเอาสุดเบบอส
อีกรอบ
ไปเอาชุด
จะว่าได้ขั้นเอาเนาะพยามาเดียวเนาะล่าสุด
ฝากซองน้ำเมด้วยครับพี่น้องเด้อนะครับ
ได้นวดได้ขั้นเอา
พี่น้องครับฝาก
มีอะไร
ฝากซองแซมแซมชนะชัยลำเพื่อนออฟฟิเชียลน้ำเมด้วยครับ
แบกชุดแบกชุดไปนะ
ไปซื้อเอาอยู่ตลาดนัดกัน
ว่าพบเพื่อลังถ้วย
ไอ้
อัญมณีสีเลือด
ล้างจานทุกคนต่างก็มาดีใจครับต่างก็
ไอ้ขึ้นมอเตอร์ไซค์
อันมันก็ไม่จำเป็นต้องมีจี้ก็ได้บ่ลูกพี่
แสดงความดีใจ ครับ ทุกคนต่างก็มาแสดงความดีใจกับบอส
ติดคนตา
พอ
ครับได้
จาก
ยืนหนึ่งในช่อง YouTube ก็คือเพื่อนบ้านแล้วครับผม
เรา
YouTube เป็นล้านล้านช่องครับ ก็
อ๋อแต่ว่าเขาติดคนตาแบบเบาบางอยู่แล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องที่
ฝากช่อง
กดไลค์กดแชร์ ครับผม
ตามเขามา
สอนคนไหนถ่ายคลิปเนาะ
สะอ่อนอยู่เด้
สอนแน่
จ้าอันนี้ป๊อปสุชาดาครับ คนสวย
สอนเด้สอนเด้เนาะ ลองมาบ่ได้หมู่อยู่จังซี่ล่ะหมู่อยู่จังซี่ล่ะ
อ่า อันนี้ก็มีเขาก็เห็นหมูนี่ได้นี่
เอาบ่ได้ถ่ายน้ำหมู่จังเที่ยแม่จังเที่ยแม่เป็นตัวแทนเนี่ย
เออนั่นแหละมึง
สมมติอย่างนี้
มึงกลับไปไทยหนาเวทีมึงกลับไปไทย
จะมาแสดงความยินดีกับบอส
พี่น้องโอ้หลอกเพลง
หนาเวที
ค่ะ
คันคันมาคันมาประมาเครื่องเดียวได้มาสองหมดเลยนะ
วันค่ะเด้อบันบัน ไอ้ติดตามนี้ไอ้เขาไปฟังในติ๊กต็อก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ลองเพลงวัน
เฮ้ย แต่ละยี่สิบสี่ชั่วโมง
บอดอยู่หลัง ยืนหนึ่งอ่าครับผมยมนิน
นี่ย้ำอีกรอบนะคะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่
โมเป็นอาย
มาถ่ายคลิปหนาเวทีหรือว่ามา cover เพลงนะคะไปลงช่อง
เออ
ทำไม
ด้วยบอสโจนะคะประกาศจากบอสโจเลยนะคะ ถ้าเอาไปลงแล้วติดลิขสิทธิ์นะคะสามารถทักเข้ามาหาแอดมิน
มาผู้เดียวบอก
ในเพจได้เลยเดี๋ยวบอสโจจะทำการ
ป้อน
สาวมาแล้วพี่น้อง
แล้วพอร้องได้บ่ ใจ ได้อยู่หนอ
มามี่จะไปไหนเนี่ย
ล้างถ้วยล้างจาน
สองไอ้ไส้ ใจแล้วน่าเกลียด
อุ้งอิงขึ้นเวทีแล้วครับอีหลาขึ้นเวทีแล้วครับผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะนี่คือบรรยากาศหลังเวทีครับแสดงความยินดีกับผู้นำแสดงความยินดีกับสองผู้นำครับผมไม่ว่าจะเป็นโจยมนินทร์อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับศูนย์นา ของศิลปินครับสำหรับคืนนี้ครับทำการแสดงอยู่ที่ บ้านบึงครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับกดติดตามช่องพ่อหลอดด้วยอันนี้นางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยปอมแปมเพชรบ้านแพงครับ
ช่วงนี้เป็นตลก
สุดยอดครับผมสุดยอด ขอบคุณนะครับ